สวัสดีครับเปเป้นะครับวันนี้ผมก็นะมาพูดถึงน้ำหอม Niche Brand นะครับสักแบรนด์หนึ่งนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในแวดวงของการใช้น้ำหอมเนี่ยครับสำหรับ Niche Brand ตัวนี้นะครับก็คือเป็นแบรนด์ที่ผมเนี่ยไม่เคยแบบว่าได้หยิบนำมามารีวิวมาก่อนเลย และวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเนาะเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยครับผมมีการพูดถึงน้ำหอมแบรนด์คนไทยแบรนด์หนึ่งนะซึ่งเป็นแบรนด์ที่แบบเขามักที่จะมีการ dupe เอากลิ่นของน้ำหอมตัวดังๆเนี่ยมาบรรจุเอาไว้ในแบรนด์ของเขานั่นก็คือน้ำหอมในแบรนด์ที่ชื่อว่าปาปิยองนะครับลองไปหาดูรีวิวของผมได้ผมจะ insert เอาไว้นะครับตรงนี้ในความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยคือมันก็จะแบบมีความเชื่อมโยงไปถึงน้ำหอม Niche Brand ตัวนี้ของแบรนด์เนี่ยตัวนี้ก็คือเจ้า Roja นะครับ สำหรับน้ำหอมของ Roja ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองรุ่นนะครับ คำว่าสองรุ่นในที่นี้ก็คือนะครับทางซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นตัวตั้งต้นของเขาก็คือ Roja ในรุ่นที่ชื่อว่า Elysium นะครับ แต่พอเป็นทางด้านขวามือของผมเนี่ยครับเหมือนเขาจะ blend กลิ่นให้มีความเข้มข้นมากขึ้นนะจะเห็นได้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันของสีสันนะทางขวามือเนี่ยก็คือจะเป็น Elysium เนี่ยแหละครับแต่มันจะมีความแบบเป็นสีแบบเหลืองอำพันนะครับเหลืองทองนะมาในขวดแก้วใสๆนะครับแบบนี้นะแล้วก็หัว cap ของเขาเนี่ยจะมีความเป็นแบบว่านะคริสตัลแบบว่าหรูๆอะไรเงี้ยครับเออแบบว่าคล้ายๆกับพลอยไพลินนะที่ตัดกับสีเหลืองที่แบบ ดูสวยงามดูหรูหรามากๆนะครับแต่สำหรับไอตัวซ้ายมือเนี่ยครับที่เป็น Elysium ตัวตั้งต้นของเขาเนี่ย cap ของเขาก็นะก็ดูหรูหราแบบสีทองอำพันดูแบบว่าเล่นกับแสงเหมือนทองคำที่แบบมีมูลค่าที่แบบว่านะ แพงๆอะไรเงี้ยครับอืม ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายเกี่ยวกับแบรนด์นี้สักเท่าไหร่นะแต่ส่วนตัวเนี่ยตอนที่ผมแบบ ได้แบบว่ารู้จักกับเพื่อนๆสหายหอมอะไรเงี้ยครับก็จะมีน้องบางคนนะครับได้มีการแบ่งกลิ่นของเจ้า Elysium เนี้ยใส่หลอดมาให้ผมได้ลองดมมาก่อนหน้านี้คือนานมากๆแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือผมก็พอจะจำได้ครับความรู้สึกของกลิ่นของเจ้า Elysium เนี่ยแล้วก็พอผมได้มารีวิวเจ้าน้ำหอมของปาปิยองในรุ่นที่ชื่อว่า Sicilian Bergamot เนี่ยครับแล้วผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมีความเชื่อมโยงกันนึกถึงกันอยู่นะแต่ก็อย่างว่านะครับว่าเราจะมาเอาความรู้สึกที่แบบในเรื่องของคุณภาพของเนื้อกลิ่นหรือว่าในเรื่องของอะไรต่างๆของความเป็น layer ของแบบส่วนผสมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะมาเทียบเคียงกับเจ้าไอตัว Roja ตัวนี้ไม่ได้เนาะ อ่ะทีนี้แล้วไอ้ความเป็น Elysium ของ Roja เนี่ยครับมันมีเรื่องราวอะไรใดๆบ้างนะกับน้ำหอมบ้านเนี้ยถ้าถามผมผมเองก็คงตอบได้ว่าผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำการบ้านมานะแต่เอาเป็นว่าสำหรับแบรนด์ Roja เนี่ยในความรู้สึกของผมเนี่ยมันคือน้ำหอมที่แบบเป็นแบรนด์ที่แบบสูงส่งอะราคาแบบนะเอื้อมแตะได้ยากนะราคาแพงมากนะครับหลักหมื่นนะในมือที่ผมถืออยู่ตัวเนี้ย Roja Elysium สำหรับตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยครับก็ขนาดก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาก็ประมาณหมื่นกว่าบาทถือว่าแพงเอาเรื่องเลยนะแต่ก็นี่แหละนี่คือความเป็น niche brand นะครับกลิ่นของเขาเนี่ยก็จะมีการแบบคัดสรรวัตถุดิบอะไรต่างๆส่วนผสมเนี่ยมันก็จะแบบมีความแบบค่อนข้างจะพรีเมียมสักหน่อยแต่นั้นแล้วเราก็คงต้องยอมซิโรราบให้เขาครับว่าเออมันแพงและมันแรงแบบนี้มันก็คือเขาอะนะก็ต้องยอมเขาไป ผมยังคงรู้สึกว่าเจ้าปาปิยองตัว Sicilian Bergamot เนี่ยมันยังคงมีความเชื่อมโยงถึงเจ้า Elysium ได้อยู่หรือเปล่าผมก็ยังคงต้องบอกเหมือนเดิมนะผมไม่ได้จมูกเทพมากแต่เอาเป็นว่าแค่ผมจับไว้ความรู้สึกของกลิ่นนะครับผมว่ามันก็มีความรู้สึกถึงกันนะถึงแม้ว่าใครจะพยายามแบบว่าเบี่ยงประเด็นว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะมา match กันเนี้ยครับก็แล้วแต่มาอยู่ที่ความรู้สึกเนาะแต่ผมรู้สึกแบบเนี้ยประมาณนี้นะ และสำหรับทิศทางของกลิ่นของเจ้า Elysium เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะสำหรับ Elysium นะครับมันคือน้ำหอมแนว citrus ที่แบบว่าเป็นราชา citrus อีกตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆและก็มันให้ความรู้สึกที่แบบนอกจากจะเป็นความสดชื่นแล้วเนี่ยมันจะมีความหอมแบบหรูหราสะอาดสะอ้านครับมันคือกลิ่นที่มันดูแบบมีแบบมีอะไรอะครับมันจะให้ความก้องกังวานของความแบบวิบวับของเนื้อกลิ่นนะผมรู้สึกว่ามันคือความสดชื่นที่แบบมันเปล่งประกายครับราวๆที่แบบว่าเขาพยายามจะสื่อสารเอาไว้ครับกับ cap ของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีความแบบ golden นะครับที่แบบมันแบบวิ้งมากๆเลยนะไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมนะครับผมจะพยายามแบบว่าเออซูมให้เห็นชัดๆนะครับนี่เลย สำหรับเฉดสีของขวดเนี่ยของเจ้า Roja Elysium นะครับมันก็จะเป็นความแบบเป็นสีน้ำเงินอำพันนะครับน้ำเงินโปร่งแสงแต่ว่ามันจะมีความแบบน้ำเงินคลามๆนะตัดกับตัวหนังสืออะไรต่างๆที่เป็นสีทองเนี่ยครับมันดูแบบเออมันดูแบบมีออร่าครับมันชวนให้นึกไปว่าเออหากเราไปใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ของเขาเนี่ยมันจะให้ความสดชื่นให้ความแบบมีออร่ามีแบบมีความแบบเปล่งประกายเหมือนกับลักษณะของฟอนต์ตัวหนังสือที่ใช้สีทองตัดมาหรือว่าจะเป็นแบบ cap ของเขาแบบนี้เลยครับ สำหรับภาพในความรู้สึกของผู้ชายที่ใช้ Elysium ของ Roja เนี่ยครับคือผมจะพูดไงดีล่ะมันอารมณ์คล้ายๆกับเป็นผู้ชายที่ดูแบบมีความสุภาพเนียบๆหน่อยนะเอออาจจะชื่นชอบน้ำหอมสายสดชื่นอาจจะไม่ใช่หนุ่มนักเล่นกีฬาอะไรเงี้ยแต่ก็คือจะเป็นคนที่แบบมีกลิ่นตัวหอมๆสะอาดสะอาดแต่งตัวแต่งกายมาจากที่บ้านแล้วแบบมาอาจจะแบบหนุ่มนักศึกษานักเรียนอะไรเงี้ยที่แบบว่าเออมีกลิ่นหอมๆนะครับติดตัวมาตั้งแต่ที่บ้านเลยแบบคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูอย่างดีอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเป็นหนุ่มที่แบบว่ามีกลิ่นกายที่หอมสะอาดดูหน้าแบบหน้าเข้าไปซบดมดูใกล้ๆอะไรเงี้ยครับ กลิ่นมันไม่ใช่แนวสดชื่นแบบสปอร์ตสปอร์ตนะผมต้องบอกแบบนี้นะแต่มันมีความแบบ citrus นี่แหละมีความแบบเปรี้ยวๆหอมละมุนละมุนในช่วงท้ายแล้วก็รู้สึกถึงความแบบเป็นกลิ่นแบบเอ่อผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแบบทองทองอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดไงดีแต่ผมจับได้ความรู้สึกแบบนั้นนะมันคือความแบบหรูๆสะอาดสะอาด ส่วนตัวสำหรับผมเองเนี่ยผมชอบไหมกับเจ้า Elysium เนี่ยผมก็ชอบนะเพราะว่าผมเนี่ยคือสายสดชื่นแต่สำหรับส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยครับ กับผิวของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คำว่าไปไม่ค่อยได้ด้วยกันเนี่ยมันคือยังไงนั่นก็หมายถึงว่ามันไม่ค่อยติดทนสำหรับผิวผมสักเท่าไหร่นะบางคนอาจจะร้องว่าเฮ้ยจริงเหรอแต่สำหรับผมเองเนี่ยคือมันมันประมาณนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นมันก็เริ่มจะแบบจางๆไปแล้วแต่ถ้ามันดมใกล้ๆที่ผิวเนี่ยดมแบบแนบชิดเนี่ยเออก็จะรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมๆมาติดผิวอยู่แบบกลิ่นอ่อนๆอ่อนแบบอ่อนอ่อนมากๆครับ ในเรื่องของส่วนผสมเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น chart note เอาไว้ก็แล้วกันนะลองไปหาดูได้ใน fragrantica dot com นะพิมพ์คำว่า Roja Elysium นะครับแล้วก็เคาะไป enter ไปคุณก็จะเจอนะครับในเว็บไซต์ของ fragrantica dot com เข้าไปดูข้อมูลของเขาได้ศึกษาให้ถ่องแท้ไปดูโน้ตแต่ละ chart note ของเขาโน้ตกลิ่น top note middle note base note เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างไปดูซิว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนแต่เอาแค่ว่าหากคุณเป็นสายสดชื่นเนี่ยครับ Roja Elysium นะครับทั้งหอมสดชื่นหรูดูสะอาดเหมาะมากๆครับ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับทางซ้ายมือของผมนี่ก็คือ Roja Elysium เหมือนกันแต่เขาจะมาในเวอร์ชั่นที่แบบว่าดูแบบดูหรูดูแพงมากขึ้นนะแล้วก็สังเกตได้ง่ายๆเลยคือขวดของเขาเนี่ยสีสันเนี่ยแตกต่างกันนะครับทางตัวดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นแบบขวดสีฟ้าครามโปร่งแสงนะครับแต่สำหรับทางตัวเนี้ยซ้ายมือเนี่ยที่เขาแบบว่าดูมีความหรูหราหมาเห่ามากขึ้นเนี่ยเขาจะมีความแบบเป็นแก้วใสๆนะครับแล้วก็โชว์ให้เห็น texture ของสีสันของน้ำหอมที่อยู่ภายในเนี่ยมันจะออกเป็นสีแบบสีเหลืองๆทองๆนะครับมันแบบเน้นย้ำให้เห็นว่านี่คือความหรูหราโอ่อ่ามากขึ้น label ของเขานะครับก็จะแบบว่าเป็นแผ่นป้ายโลหะสีทองนะครับนี่เลยนะครับเห็นไหมแล้วก็จะมีการสลักนะครับ สลักไว้ว่าเป็นแบรนด์ Roja Elysium Perfumes อะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้เลยนะ อืม และส่วนที่ cap ของเขาเนี่ยครับก็นะมันเหมือนพลอยเป็นเหมือนแบบเป็นคริสตัลเป็นพลอยไพลินอะไรแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือว่าสีดำนะตาอาจจะบอดสีไปแล้วนะครับแต่มันระยิบระยับมากๆเลยนะครับของจริงนี่คือผมบอกเลยว่า นะ ต้องมาจับมาสัมผัสด้วยตัวเองอะงานดีไซน์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยครับ Roja เนี่ยเขาจะเรียบๆครับแต่มาพร้อมกับความหรูหราครับ เรามาถกกันในเรื่องของกลิ่นนะครับของไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่ว่ามัน blend มาให้ดูแบบมีความแบบในความรู้สึกของผมคือมันเข้มข้นขึ้นครับมันมีความ เพิ่มเติมนะครับ layer ของเนื้อกลิ่นเนี่ยให้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นกว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันซับซ้อนมากกว่าอย่างไรผมรู้สึกว่าตั้งแต่สเปรย์แรกออกมาเนี่ยมันจะมีความเป็นกลิ่นแบบ มันจะมีกลิ่นแบบหนังๆเนี่ยครับกลัวๆออกมา ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันหนักกว่าแล้วมันจะออกแนวแบบว่า lemon honey ครับเออมันออกแนวแบบเนี้ยเป็นกลิ่นแบบ มีหวานตัดเปรี้ยวมีกลิ่นหนังๆกลั้วเข้ามาให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้น เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสเปรย์ไอ้เจ้าตัว Elysium ตัว Original ให้ดูนะครับว่า มันมันยังไงนะ ก็พูดยากเนาะจะอธิบายให้เห็นภาพกันนะว่ามัน <laughs> ต่างกันอะไรยังไงบ้างไอ้ตัวนี้มันเข้มกว่าอะไรยังไงมันอธิบายให้เห็นยากเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น chart note เอาไว้ก็แล้วกันนะขึ้นโน้ตกลิ่นเอาไว้จาก Fragrantica เหมือนเดิมนะครับ คือในห้วงแรกของไอ้เจ้า Elysium ตัวดั้งเดิมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่น citrus ที่มีความเปรี้ยวพุ่งออกมาเลยนะแล้วก็จะมีความ หอมแบบสะอาดสะอาดออกมาแบบนั้นตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ แต่พอมาเป็นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเหลืองทองตัวเนี้ยครับ อย่างที่ผมบอกไปคือมันจะเป็นกลิ่นที่มันดูมีความเข้มมากขึ้นนะมีกลิ่นของแนวแบบ leather หรือว่ากลิ่นหนังๆเนี่ยอืม แล้วก็จะมีความหอมหวานเบาๆนะหวานตัดเปรี้ยวออกมาเหมือนแบบ honey lemon ที่ผมบอกไปนะอืม และแน่นอนนะด้วยความที่มันเป็นโมเลกุลของความหอมส่วนผสมต่างๆที่มันมีความเข้มขึ้นหนักขึ้นเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของ performance นะครับมันจึงทำได้ดีกว่าไอ้ตัวนี้นะตัวดั้งเดิมนะครับในความรู้สึกของผมนะกับการใช้งานจริงๆเนี่ยผมเนี่ยเอาไปลองใช้มาเป็นสัปดาห์แล้วนะใช้เกือบทุกวันเลยต้องบอกแบบนี้นะก็รู้สึกว่าเอาจริงๆนะตอบแบบตามตรงเลยผมรู้สึกว่าผมชอบตัวดั้งเดิมมากกว่าแม้ว่า performance ของมันจะด้อยกว่าตัวนี้ก็ตามนะแต่ถ้าในเรื่องของ performance เนี่ยถ้าจะคาดหวังเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออตัวนี้มันโอเคกว่าแต่กับผมเองเนี่ยด้วยความที่ผมเนี่ยชื่นชอบความหอมเนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้อะไรกับ performance เท่าไหร่ถ้าหากว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่าผมก็รู้สึกว่าเออผมก็โอเคกับกลิ่นนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยครับผมจะหยิบใช้ตัวดั้งเดิมเนี่ยบ่อยกว่าตัวนี้นะครับ และถ้าหากถามว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่ว่ามัน blend มาให้เข้มข้นกว่าเนี่ยมันเหมาะกับใครนะผมมองว่ามันก็ยังคงเหมาะกับแบบผู้ชายแบบสายสดชื่นเนี่ยแหละผู้ชายในสไตล์ของ Roja นะเออเออเมื่อกี้ผมบอกไปว่าตัวดั้งเดิมเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมไม่ใช่นะผมแค่เปรียบเปรยเฉยๆจริงๆแล้วนี่คือผู้ชายวัยไหนใช้ได้หมดเลยนะคุณจะอยู่วัยทำงานจะอยู่วัยแบบอ่าสูงวัยสักหน่อยใช้ได้นะครับหรือจะเป็นสาวๆผู้หญิงอยากมีกลิ่นหอม citrus สดชื่นดูหรูๆสะอาดๆผู้หญิงก็ใช้ได้นะ และสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปก็คือมันก็ยังคงเป็นผู้ชายสายสดชื่นอยู่ แต่คุณจะมีความรู้สึกถึงความแบบหอมมีมิติมากขึ้นนะ ความคงทนนั้นที่ได้มากับความเป็นกลิ่นของเครื่องหนังนะครับ เป็นกลิ่นของเครื่องเทศอะไรต่างๆ ที่มันแบบผสมผสานเข้ามาแล้ว หรือจะเป็นกลิ่นเออผมรู้สึกว่ามันจะมีความแบบเป็น tobacco ยาสูบด้วยนะ ไม่รู้ว่ามีไหมเพราะผมไม่ได้เปิดโน้ตกลิ่นนะ แต่เอาเป็นว่านี่คือจมูกผมพาไปทั้งสิ้นนะครับ อย่างไรแล้วก็ไปอ้างอิงเอานะครับจาก fragrantica dot com นะ พิมพ์เข้าไปดูนะ ดูซิว่ามันมีโน้ตกลิ่นอะไรบ้าง โอเคแล้วครับ วันนี้ผมก็ขอหยิบเอา Niche Brand นะครับมารีวิวให้กับหลายๆคนได้รับชมกันบ้างนะ วันนี้ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็ได้โอกาสนะครับ ได้แบบว่าหยิบยืมนะครับสำหรับน้ำหอม Elysium ของ Roja นะครับ มาใช้งานดูมาแบบมาดูผลลัพธ์ของกลิ่นอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยก็ถือซะว่าก็ได้หยิบเอา Niche Brand นะครับมารีวิวให้กับหลายๆคนเนี่ยนะครับได้รับชมกันแล้วนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วยสำหรับแฟนๆของ Roja ก็หากใครที่มีแบบว่าเรื่องราวนะครับอะไรต่างๆของแบรนด์นี้ หรือหากคุณมีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลิ่นของ Elysium หรือว่าความซับซ้อนของเนื้อกลิ่นเนี่ยมาแชร์เป็นคอมเมนต์ใต้รีวิวตัวนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลนะครับที่น่าสนใจให้กับคนที่แบบว่าอยากใช้น้ำหอม Niche Brand สักตัวหนึ่งนะโดยเฉพาะ Roja เนี่ยเขาก็จะได้เข้ามาดูกันนะ โอเคแล้วครับยังไงวันนี้ก็หวังว่าคงจะชื่นชอบกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามผลงานกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการรับชมรีวิวน้ำหอมตัวต่อๆไปที่เปเป้จะทำออกมาเรื่อยๆ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.